ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวทุ่มกับประชาชาติธุรกิจ คริปโตหนุนแนวหน้า ยูเครนระดมทุนสู้รัสเซีย ถอยคนละก้าว นิยามสั้นๆถึงความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครน หลังจากที่โจไบเดนยกหูต่อสายตรงหารือวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย หารือสถานการณ์ที่รอวันปะทุเป็นสงครามได้ทุกเมื่อ แม้ไม่มีใครทราบได้ถึงรายละเอียดการพูดคุยราว 50 นาที แต่ล่าสุดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้สั่งการให้ทหารอเมริกันที่เข้าประจำการในยูเครนเมื่อปีที่แล้ว ถอนทัพย้ายไปประจำการในประเทศอื่นในยุโรปเพื่อความปลอดภัยด้านรัสเซียมีรายงานข่าวอ้างหน่วยข่าวกรองว่ารัสเซียมีแผนถอนทหารบางส่วนจากทหารที่ประชิดพรมแดนยูเครนเช่นกัน อย่างไรก็ตาม การปรับกำลังนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงพันธสัญญาของชาติตะวันตกในการสนับสนุนกองทัพยูเครน เบน วอลเลซ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอังกฤษเปรียบว่า ขณะนี้มีกลิ่นอายคล้ายสงครามโลกยุคนาซี ในลักษณะยุติการบุกรุกเพื่อเอาใจศัตรู ดังนั้นการถอยคนละก้าวไม่อาจการันตีได้ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลง ยังคงมีแนวโน้มสูงที่การโจมตีสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ศักยภาพของยูเครนไม่อาจเทียบได้กับรัสเซีย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเงินทุนที่สนับสนุนกองทัพยูเครน ซึ่งมาจากคริปโตเคอเรนซีมีเพิ่มสูงขึ้น ข้อมูลจาก Elliptic บริษัทวิเคราะห์บล็อกเชนพบว่านับตั้งแต่สองชาติตึงเครียด กลุ่ม NGO และแฮกเกอร์ที่สนับสนุนฝ่ายยูเครน มีการระดมทุนในรูปแบบเงินดิจิทัลแก่กองทัพยูเครนมากขึ้น รายงานระบุว่าช่วงครึ่งหลังปี 2021 มีการบริจาคเงินดิจิทัลหนุนฝ่ายยูเครนอยู่มากกว่า 550,000 ดอลลาร์ เป็นจำนวนมากขึ้นหลายเท่าตัว หากเทียบกับเมื่อปี 2020 ที่มีราว 6,000 ดอลลาร์ Elliptic เผยว่ากลุ่ม Come Back Alive ซึ่งมีฐานอยู่ในกรุงเคียฟ เริ่มใช้เหรียญคริปโตในการระดมทุนให้กองทัพตั้งแต่ปี 2018 ทว่าเฉพาะช่วงหลังของปี 2021 ยอดบริจาคคริปโตของกลุ่มนี้กลุ่มเดียวมีมากถึง 200,000 ดอลลาร์ ทั้งรูปแบบการใช้เงินทุนและการบริจาคอุปกรณ์ทางการทหาร อาทิ เสื้อเกราะ เวชภัณฑ์ โดรน และกล้องติดปืนไรเฟิล เราสร้าง Wallet Bitcoin เนื่องจากมีผู้คนเรียกร้องมากขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ทุกคนที่ต้องการสนับสนุนเรา ผู้แทน Come Back Alive กล่าวรายงานของ Elliptic พบว่าอีกกลุ่มชื่อว่า Myrotvorets Center ซึ่งใช้วิธี Doxing หรือแฮ็กข้อมูลส่วนตัวกลุ่มผู้ที่สนับสนุนรัสเซีย มีการระดมทุนบิตคอยน์ได้ 267,000 ดอลลาร์สหรัฐ เช่นเดียวกับกลุ่ม Belarusian Cyber Partisans ได้รับบริจาคคริปโตเพิ่มขึ้น มูลค่า 84,000 ดอลลาร์สหรัฐในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ทั้งนี้ในแง่ความนิยมเหรียญแล้ว ชาวยูเครนมีสัดส่วนถือครองคริปโตอันดับหนึ่งของโลก หรือคิดเป็น 2.73% ของประชากรทั้งประเทศ ราว 44 ล้านคน ทอม โรบินสัน ผู้ก่อตั้งบริษัท Elliptic กล่าวว่า คริปโตเป็นทางเลือกที่แข็งแกร่งและเติบโตมาก โดยเฉพาะการบริจาคให้แก่ประเทศอื่นๆ เนื่องจากสามารถส่งและรับได้ โดยไม่ต้องเปิดเผยตัวตน ทำให้องค์กรเหล่านี้สามารถระดมทุนได้เป็นจำนวนมาก โดยไม่ต้องพึ่งสถาบันทางการเงิน และไม่ต้องผ่านการตรวจสอบที่เข้มงวด ซึ่งกรณีทุนคริปโตเพื่อแนวหน้ายูเครน ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นอีกวิธีที่แข็งแกร่งในการสนับสนุนทุนในการทำสงคราม